เอ้าทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยพูดดังๆหน่อย เดี๋ยวนะ แม่ เรียกแม่สิ แม่ เดี๋ยวเร็ว เร็วเร็ว แม่ แม่ แม่สิแม่
คุยอะไรกันอาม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 า อาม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 าอ้าวนะ เออคุยเก่งจังเลยอ๋อ คุยกับแม่เหรอลูกเหรออืม อ๋อว่าอะไรอะครับ มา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  มามามาทุกวันนี้เริ่มคุยนะคุยเมื่อวานนะครับเพิ่งคุยเป็นเมื่อวาน เพิ่งคุยเป็นแบบเหมือนประโยคอะเหมือนประโยคแบบมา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  แม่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 มัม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  <laughs> เฮ้ย เพิ่งคุยเมื่อวานเลยนะครับนี่ เออเพิ่งคุยเมื่อวานแล้ววันนี้แบบ จัดเต็มจัดหนัก เฮ้ย
เอ้าไหนเรียกสิ
เฮ้ย
ไหนเรียกพ่อสิ
พอพอพอ พอพอพอ พอพอพอ
เอาพูดสิ
พูดดู
ไปแล้ว
เอาดู
ไปแล้ว
แม่แม่แม่ แม่แม่แม่ <laughs> ว่าอะไรแม่ อ่ะ เร็วเร็ว เร็วเร็วเฮ้ย นี่นะยามถ่ายแล้วมันเบาๆเด้อ
<laughs> คือนี่เขาเรียกว่ามัมมัมมัมชัดนะ
ว่าอะไรแม่ มัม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 เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินนมเพิ่นเว้ามัมมัมมัมเด้อ
เออเอาพูดสิพูดสิ
มันยามถ่ายเพิ่นบ่เห็นเด้อ
เอาโชว์พูดโชว์ พูดโชว์สิ มัมมัม มัมมัมมัม เดี๋ยวนะ
มัมมัมมัม มัมมัมมัม
อายอะลูกอายกล้องอาหารมาหาแม่เนี่ยแล้วนะแล้วนะ มัมมัมมัม มัมมัมมัม ได้ไหม
ว่าอะไรแม่
ได้ไหม
ว่าอะไรแม่
ได้ไหม
ว่าอะไรแม่หมูอ้วนเอ้ย หมูอ้วนเอ้ยเฮ้ย ยามถ่ายแล้วบ่เว้าดอกนี่ฮะ ยามบ่ถ่ายเว้าดีดีเด้อ มัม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  มัมมัม มัมมัมมัม มัมมัมมัม เฮ้ยเศร้าดอก นั่นเลยนี่เฮ้ยหัว หัว บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ย
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย บ๊ายบายหรือเซิร์งอะนะฮะเฮ้ย
บ๊ายบาย